เอาสวัสดีครับ เอากูลืมไปสามคนไปว่ากูเรียนผู้เดียวอยู่ ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลโลโลได้ยินไหม
คิดถึงเธอมากเกินไป
ฮัลโหลโลได้ยินไหมเนี่ย
นีน
เออ ไปสามคนไปกูเริ่มตั้งว่ากูเรียนผู้เดียวอยู่
โอ้อภิร้อย แต่มาพี่หมื่นสี่
เมื่อเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้
เหรียญน้ำเขาบักตะสิมักลงแต่บ้านหลังนี้
กูเรียนผู้เดียวกูลงกลาง มันมาถึงว่ะลงมาแล้ว
บ้านหลังริมบ้านหลัง
Marked a location.
กูลงฝั่งนี้ลงฝั่งนี้กูจะลงฝั่งนี้
Marked a location.
อัดมันอัดมันอัดมัน
ยาอัดมันว่าสันว่า
อุ้ยสัตว์เย็ดแม่
อัดมัน
Help!
อัดมัน
อุ้ยสัตว์นี่
ยา ลงใส่ห้อง
เดี๋ยวมึงเจอกูตัวนี้นะ
ลงมังกรวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ลงมา โอ้
เออได้ยินละกูปิดกูปิดอันนั้นกูลืมปิดลำโพง ก็เลยบ่ได้ยิน โมโหว่ะ
อ่าเดี๋ยวกูเก็บมันให้
ลงระบบปอละคือเก่าละไป ตายกันมันไปชุบ
เก็บของไม่ได้เดี๋ยวเมียงเนี่ย ของกับบ่มีเป็นโคตรเมียง
ไอ้มันยิ่งด่ากู นั่นแน่ โทษทีเพื่อนที่คมครับน้อง เฮ้ยมีคนข้างหลัง
เฮ้ยลอยนัด
เออ อืมเอาละ
แล้วต้องถือยังปอ
จืบห้า
ปอมาเก็บเอาเอ็มโฟปอ
I got supplies.
โอ้ข้ามาแล้ว
ยิงกันจังไส
เก็บเหรียญกัน แต่ต้องหาเหรียญ
ยังสิไปทางซ้าย
เฮ้ยปอปอมาเบิ่งอันนี้ ปอปอมาเบิ่งอันนี้ปอ ปอเบิ่งนี่ปอ ปอเบิ่งนี่ปอ ปอไปแล้วนะไปละ
อีเหี้ย
กูสูได้ยินเสียงตีน
โอ้ยหลายพวด โอ้ยกระตุก
ข้างหน้านี่
Watch out!
อยู่ข้างบ้านเลยอะ
ระวังตกไก่แล้วไป
เก็บสายก่อนปอเก็บสายก่อน
กูสาลอยมา มาเอ้ย <laughs> นี่แค่ยาเดี๋ยวนะ
จังหวะนี้เอียงกระยานย่านมืดอย่างเดียว เอาเอาบักบักบัก
เออเล่นเล่นน้ำบักตะกับสิพากันมาลงมาลงแถวๆนี่แหละ
เขาลงตะบานตรงที่เขาตายมันรอบแรกอะเพราะว่ามันเป็นมุมยิงที่ดี
เอ็ม โฟร์
เสียงลมสู้เสียงลม
คนมา
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
ทางนี้ทางนี้
อยากตายก็สู
เนี่ยมันก็บุยิงมันก็ได้วะ ไปรถ ไปเร็วแต่ตัว
อืม กูเลยตั้งใจยิง
บรูมันมันมันยังเฮ็ดได้อยู่บ่วะ อยากหูเด้
ไม่ได้
เห็นนะ
เวลานอกไหมเวลาเฮานอกปั๊บเฮาข้านมาหาน้ำพุไหม เฮาข้านมาหาน้ำพุปั๊บบ่มันจะเด้งเฮาขึ้น พอเด้งเฮาขึ้นปั๊บเฮาสิลุกขึ้นเองได้บ่ต้องให้หมู่มาดึง
เมียนติ
แต่บ่รู้มันยังเฮ็ดได้บ่มันเขาเอาออกแล้ว
เฮ้ยมีลมลง
อ่าเฮ็ดยาก
ลมลงลมลง
ลองมึงลมมึงลองมึงลมมึงก็ได้
มาอีกแล้วปอ
มีลงข้างหน้าวะ
ข้างหลังข้าง ข้างหลัง
สูกูมาแล้ว ของยางฟูเลยสู เปิดมีคนเปิดกล้องมานี่
ว้าว ว้าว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  ขอโทษ อยู่ไสวะ
เปิดกล้องกันเด้อ
เหมือนอยู่ข้างนอกสิมีว่ะปอ
เปิดรถเปิดรถ
ปอปอ
เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าคนไปเปิดกล้องคน
บ่มันยิงกูออกมาจากข้างนอก ไปเปิดกล้องน้ำหนุ่มดีกว่า เปิดไหม
เปิดรถ เลยสองตัว
เฮ้ยลงมาอีกดิ
สูกูเปิดแล้วเด้อ
เดี๋ยวเปิดรถไปยืนอยู่นี่เลย ปอยิงผู้เดียวรถ อืม เอ็ม จี ไปเล่นบ่
เอ็ม จี อ่ะกำลังคิดอยู่ เอ็ม จี น่าสนว่ะ
นี่นะกระสุนพี่เก้าสิบบ่ได้เก็บ
เล่น เอ็ม จี ดีกว่าซั่นพี่ก็สิพี่พี่ไปเอาเอาไปเลยไปเอาเลยบ่เล่นหรอก
ปอมาเก็บพี่เก้าสิบปอบ่เล่นเอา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 
แม่งร้อยยิ่งกูบักฮานี่
อยู่ไส
จังเขาจังริม
อยู่ไส
ตรงกล้องเดี๋ยวไปเอาของกัน
ก้อยนี่จอบเวลาคนโดดลงนี่บักห่า
เห็นสไนปะเห็นสไนปะ
โอ้เห็นแล้วโอ้มันแล้วยางไม่แล้วปะ
ไปเก็บเอ็ดก่อน
แต่ในอยู่อั่น
นิ่ม
อยู่บ้านหลังพูนน่ะ
จบแล้ว
เอ็มสองสี่
เฮ้ยเอ็มสองสี่น่าสนว่ะตอนหนาเลยนั่นปะเล่นแมปไงปะนี่โหดจัดปะ
เฮ้ยมันลงไปแล้ววะ
เนี่ยไปแล้ว
มันตก
อยู่ใส่โอนเอ็มสองสี่อยู่ใส่เอ็มโอนเอ็มสองสี่อยู่ใส่
มัน มันตก อู้อยู่บ้านหลังพุ่นนำมาจะพาไปเอา
กูสั่งซื้อซะกูงงเลย
เฮ้ย
นี่นี่เหรอ
บ่ได้ยินหยัง มาหนุ่มมาจะพาไปเอา
ถ้ามี เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ทีนะนี่เดี๋ยวได้แล้วโอนได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ค่าแล้ว
พร้อมจะพาลงไปดีกว่า โอเค
มาเอาเลย เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ที อ่ะ
มันก็เล่นบอกปอมาเอารถ
ลงมาแล้ว
หาเก็บกระสุนเท่ากัน
แล้วอืมอืมอ่านี่ลงไปบ่บอกหมู่บอกพวกเลยมันลงไปทางใดนี่บักนี้
เฮ้ย อุ้ยเกือบเกือบกดล่มมาท่านหามเลยเกือบตกไต
มาหนุ่มปอนไปล่ะ
มาละมาละมาละไม่เห็น airdrop จะลงไป airdrop เด้อ
โอ้โห
ข้างหน้ามีคน
ไปซ้ำไหน
สโมกอะมีคน
เฮ้ยมีสโมกกูนี่วะตายกูตายตายรับแนว
มาจากบ้านชุบ
ตายยังมา ใจกลางความรู้สึกดีๆ
ปาดวง
เฮ้ยอย่ากระตก
เจ็บปวดร้าว
เดี๋ยวกูใส่ลูกแม็กอยู่ เฮ้ย
อยู่ไก่เลยอยู่ไก่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาไปเอาไป
อยู่ไกล เออ
พอไหมพอ
เนี่ยคือไปดมดากันนะ
ใส่ลูกแม็กแม่มัน สัตว์เอ้ย
เตือนหูกระดีดเป็นม้าเลย กูไม่ขอแกเด็ดดีดเป็นม้าเลย
เฮ้ย หลังมา โอ้คือแห้งเลยทาไฟน่ะ ไม่เครื่องหลอดละ
อัพเต็มแล้วเด้
กูถือเครื่องหลอก
สโคปซีได้เลย เฮ้ย ที่มีสโคป
บ่ไหววะเล่นระยะประชิดนี่แพ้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 
ไปไปเขา
ไปสีรออะไร
คือลอยดี
มาแล้วมาแล้ว
ฟูฟาวฟูฟาว
ไปซื้อของมิดกันเถอะ หกวิเองได้นี่
เฮ้ยเบิ่งการลอย เบิ่งการลอยแบบถือวิธี
ไปยิ่งกันนะ
หักหนาลงต่ำๆมันจังไปได้ไกล
เออ
มาก่อนได้ลูกหมา เฮ้ยมีอีกตัวนึงอยู่ข้างบ้าน
มาแล้ว
ละมันละมัน
ยังโมไปอยู่ หมอก
แหมบางอาจมันเก็บกล่องเอดอกมา
กูก็มีอยู่แล้วนี่บ้าเอ้ย
กูยิงตายไปแล้วตัวนึงไง แลนแมงโคตรซ่าเลยไปน้ำกล้องแอร์ดรอปแน่ๆกูเอาไปน้ำกล้องปืนนี่
เออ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 ลอยออกแล้วปอ
เอาไปใส่คุณยังไม่เห็นอยู่
ทั้งหลังคาทั้งหลังคาทั้งหลังคา
มา
ข้างหลังคา
มาค่าเดี๋ยววะ
หลังคานี่
มาดู
นี่
หลังคาหน้าบ้านกูนี่
มาหอดอยู่
อยู่ใส่นี่โอ้โห
โอเคหลังคาเนาะ
ยิ่งบ่ได้วะ
อ่ามีการโยกยิงกูพร้อมหรือระเบิดใส่กูพร้อม เอาไม่เอา
ฮะมึงยิงไผ่มึงยิงไผ่ มึงยิงไผ่ ฮะ มันมีชุบตัวเจ้าของเลยนะ
อีกละอีกละอีกละ
น้องถือตัวอะไรนี่
ถึงตัวข้างบ้าน
เอ้าตัวนี้มาจะใส่อีกเนี่ย
ตัวข้างบ้านวะ ข้างหลังเข้าวะหลังเข้ากูวะ
หัวหลังเขา
เฮ้ย เฮ้ยนี่เวน
อารมณ์เสียว่ะ
เออนั่น
เอ็ม จี แม่งโคตรกากเลย บ่เหลือ เออแม่น M
บ่แม่น
ดีแม็กโคตรค่ะ
เอ็มจี
กูว่าบ่ได้เป็นน้ำปืน
เล่นอักดีกว่าเล่น เล่นเล่นอักดีกว่า
บ่ได้เป็นน้ำปืนปืนเขาออกจากโหด
เป็นน้ำปืน เป็นน้ำปืนบ่คุย
เล่นอักขนมดีสุด แต่ว่าตอนนี้นะ
เจ้าอักอดีตนะ
อักอักกับไอ้
ซองซองซองหู้เลยวะ
อักกับมินิเด้อช่วงนี้กำลังมา
ยกตัวใส่ไปใส่วะ เฮ้ยมีคนทักทายกูมา
คนระเบิดไฟ
อยู่ใส่
คนระเบิดไฟสุมดากมั้งล่ะ
โอ้ยมึงจากลูกเนี่ยอยู่ใส่วะ
แท้แท้เลขตีเดียวพอสู้ๆเพื่อน <laughs> กูก็ลืมเบิ่ง
โผล่หัวออกมาสิโผล่หัวออกมาสิ บายบาย
เอ้
เอาตัวตาย
ยเขาอยู่เนินไต่
ลงมาเลย
ไม่สูบตัวเจ้าของไม่ชุบตัวเจ้าของ
จางมันช่วยช่วยไหม
รามันรามัน
มา เบิ่งออกได้ง่ายเลยไม่ชุบตัวเจ้าของนี่
เขามาใกล้ๆกูไปใส่แล้วรู้บักนี่บ่ว่าแม่นนะ
ก็ตัวนั่นแหละ
วงมาแล้วที่หายแล้วกู รูปแบบดิจิตอล
เพราะเงินเดินอากาศไปฟู
เห็นละ
เคยคนนี่นั่นหลังต้นไม้น่ะ
เออ นั่นเลยมันต้องมีอีกตัวหนึ่งยิงกู
เออสะกิดสะกิด มีคนลอยมา
เออไม่เห็นกูหรอก นี่ใส่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยววะ
ไม่โดนไม่โดนแบบดิจิตอล
เลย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 
ต้นไม้ทัดจากต้นสีชมพูไปแล้วทั้งไต
เห็นละ
ขึ้น
เอ้า
ว้า
มันขึ้นเหลือสามตัว
เปิดติดตูด ตามมาหลัง
เย้ โอเคครับ บ๊ายบาย